ไข่เจียวสูตรบ้านๆสูตรนี้กินกับน้ำพริกอร่อยมากๆ มาลองทำกันดูนะครับ มันทำง่ายมากๆเลยครับ ก่อนจะดูวิธีการทำฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ตอกไข่ไก่2ฟองใส่ถ้วยนะครับ หรือว่าใครอยากจะกินไข่มากกว่านี้ก็ได้ จากนั้นใส่หมูสับลวกลงไป ใส่ตามความชอบได้เลยนะครับ วันนี้เราจะทอดไข่ด้วยน้ำมันน้อยๆนะครับ ใส่ต้นหอมหั่นลงไปหรือต้นหอมซอยลงไป ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับไข่ของเรา จากนั้นทำการตีๆคนๆให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการเตรียมทอดไข่กันนะครับ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับ ใส่ไปเล็กน้อยพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับ เมื่อควันเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ค่อยๆเทไข่เนี่ยใส่ลงไปครับ นี่จะเห็นไหมครับว่ามันจะค่อยๆฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอ้โห กลิ่น ของไข่เนี่ยเมื่อโดนกับกระทะเนี่ยน่ากินมากๆเลยนะครับ กลิ่นมันยั่วยวนมากๆเลยนะครับ เราจะทำการทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางๆนะครับ จนกว่าไข่เนี่ยจะสุกทั้งสองด้านนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ตะหลิวเนี่ยเกลี่ยในส่วนของไข่ที่ยังไม่สุกนะครับ ลงไปให้โดนกระทะได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแซะดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่าสุกแล้วหรือยังนะครับ ระวังมันไหม้ด้วยนะครับ ถ้าอีกด้านหนึ่งสุกแล้วก็พลิกกลับด้านนะครับ นี่ใช้ตะหลิวกดๆเพื่อให้สุกเร็วขึ้นนะครับ ให้ตัวไข่เนี่ยโดนความร้อนนะครับ แนบกับกระทะไปเลยนะครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านแล้วนะครับ ตักโปะบนข้าวสวยแบบนี้เลยนะครับ ใครมีน้ำพริกอ่องน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกอื่นๆนะครับ เอามากินคู่กันเนี่ยอร่อยมากๆเลย ไข่เจียวสูตรนี้นะครับ กินคู่กับน้ำพริกอะไรก็อร่อย ไปลองทำกันดูนะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินก่อนแล้วนะครับ